รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม คุณชื่อยังวะ
แก้ว
แก้วนะครับ มีเพื่อนกระซิบมาว่าผมชื่อแก้วนะครับ เฮ้ย ข้างหลังแม่งทำอะไรกันครับ ดูสิครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมารีวิวส้นตีนนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่พวกผม พวกสลือนะครับ
A few moments later.
สวัสดีครับ คุณจอห์นครับ
คือตอนนี้นะครับก็ไม่รู้
ร้านไหนครับ คุณจอห์นครับ
ร้านสวกซิตี้ครับ ซึ่ง
ซูมหนักฟิล์มข้างหลัง
ตรงนั้นผมซื้อมา
โอ้ฟิล์ม
5 บาท
ไม่ได้ครับผมมาทำตามหน้าที่ครับ
ขอถือหน่อย ผมเคยถือ
ไม่ได้ครับ ผมทำตามหน้าที่ครับ
ขอถือหน่อย
ผมมาทำตามหน้าที่สื่อครับ
ขอถือหน่อย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมทำตามทำร้ายร่างกายผมครับทำร้ายร่างกายผมครับ
ขอถือหน่อย ขอถือหน่อยขอถือหน่อย
อ้าวยังไงตัดผมมาทำตามหน้าที่
ขอถือหน่อย
A few moments later.
ป่านี่นะครับผมเคยยึดตูดกับนายกล้วยนะครับ ผมเคยยึดตูดกับนายกล้วยนะครับ
สวัสดี วันนี้ผมจะมา พาไปชม ทุ่งหญ้าสวนาที่ผม
วันนี้ผมจะพาไปชมป่าอเมซอน
หมดดีวันนี้ผมจะมาดูป่าอเมซอนป่าอเมซอนป่าอเมซอน
นี่ผมก็อยู่ในป่าอเมซอนนะท่านผู้ชมนะ พาไปท่านผู้ชมหน้าตาคุณเลียดากนะครับท่านผู้ชมครับ
ฟิล์ม ฟิล์ม
ที่ว่า
หยิบกูลงไปเลย
ดากอันขาวๆนั้นมันน่าจะหอมเหลือเกินครับคุณสรยุทธ์ครับคุณว่ายังไงครับ
ไปกันเลยครับ
โอ้โอเคครับ
คุย